To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
สุขสันต์วันเกิดคุณนิรุย Channel ครับ ก็ขอให้แม่อธิษฐานวันนี้
ไม่ไม่ไม่
อ่ะแต่ขอไมค์ ครับมอบไมค์นี้ให้กับบอสแพรวนะครับ
ขอให้นิลุยมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ เออ ให้อยู่ดีมีแห้ง ให้ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างที่ตั้งใจ คิดหยังก็ขอให้สุขสมหวัง แต่ว่าขั้นจะเอาผัวนะเอาผัวฝรั่งเด้อเพื่อนเด้อ อยู่ดีมีแห้ง เอาอวยพรหน่อย
ก็ให้สุขสมหวังดั่งใจคิดครับ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง มั่นคงมั่งมีครับ จะได้ดูแลลูกหลานลูกเหลนไปเรื่อยๆครับผม ครับอ่ะพูดหน่อยครับผม
ก็ขอบทุกคนนะคะว่าว่าจะเป็นมารวมเค้กทุกก้อนนะคะ แล้วก็คนที่มาร่วม Happy Birthday แล้วก็คนที่มาร่วมขึ้นบ้านใหม่นะคะ ก็ขอบคุณไม่มีอะไร ขอเพียงอย่างเดียวว่า ขอเพียงอย่างเดียวว่า อยากเป่าเค้กกับทุกๆคนแบบนี้ไปหลายๆปีนะคะ
Happy birthday to you
เอาแม่ต้อมด้วยนะครับ เออเอาแม่ในจะทั้งหลังแหละคุณนิลุย
ได้ละอีแม่คอย เอาเอามาเอามาให้ลูกสาวกับคุณแม่เพิ่นเป่าเค้กน้ำกันแน่
ขอนี่กับเมียกับบ่มีหยังหลายดอกมีแต่ความหักความแพงขอให้ลูกอยู่ดีมีแห้งมีแต่ความสุขความเจริญเด้อล่ะเด้อทำมาค่ะกินเดินทางไปใช้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อลูกเด้อ
สาธุ
สาธุพี่หญิงครับ
อย่าให้อย่าให้
พี่หญิงครับ
ขอให้น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เออ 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 เข้าใจ เข้าใจ อยู่ดีไม่แห้งเจ้ากับแข็งแรงเด้อมึงบ่ได้แพ็คของอย่างข่อยเด้
เอาพี่ยาวด้วยพี่ยาวพี่ยาวอีกหนึ่งท่านอีพี่ยาวด้วย
เออ แล้วก็วันนี้ก็ขอให้เจ้าของบ้านมีความสุขนะคะ บ้านนี้อยู่แล้วรวย บ้านนี้อยู่แล้ว อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งครอบครัวนะคะ
ขอให้ลุยสุขภาพแข็งแรงนะคะ เดินทางไปใส่มาใส่แคล้วคลาดปลอดภัย
สั้น
รักษาสุขภาพจากของอย่ารอ
เอาก็วางสั่น อันขอสุดท้ายคือวางสี่ เอาเป่าเค้กเป่าเค้ก ขอบคุณทุกๆบ้านเค้กจากทุกๆชมรมไม่ว่าจะเป็นพี่ๆแม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทุกๆท่านเลย
ขอถ่ายรูปร่วมกันนะคะ
ครับ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. จอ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  พันเดจอกันตั้งแต่เธอคนหาก็บอกแค่ไม่สานแล้ว ให้เมาเดียว ทำไม่ห่างกันนะ อยากรออยู่คนเดียวรอบอกเขาว่าเป็นผู้สั่งก็ขอกับบอยนะเพราะว่าจนน้องยังโทรคนเดียววันนี้มาคนเดียวเนี่ยมาเดียวก็ตัดกันมา ให้เมาเดียว ทำไม่ห่างกันนะ อยากรออยู่คนเดียวรอบอกเขาว่าเป็นผู้สั่งก็ขอกับบอยนะเพราะว่าจนน้องยังโทรคนเดียววันนี้